แกนนำพรรคประชาธิปัตย์ทั้งนายเฉลิมชัยศรีอ่อนและนายชินวรบุญเกียรติยืนยันพรรคประชาธิปัตย์เป็นเอกภาพมีเพียงนายอันวาสาและคนเดียวเท่านั้นที่ลงคะแนนไม่ไว้วางใจนายจุรินทร์หัวหน้าพรรคส่วนคนอื่นก็มีงดออกเสียงบ้างแต่ก็ถือเป็นเรื่องธรรมดา สรุปถือว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้ร่วมมือกันพรรคไม่แตกตามที่มีการวิพากษ์วิจารณ์พร้อมยืนยันมั่นใจว่าจากนี้พรรคจะขับเคลื่อนการทำงานต่อไปแม้คะแนนไว้วางใจนายจุรินทร์ที่ได้คะแนนไว้วางใจน้อยสุดแต่ก็เกินกึ่งหนึ่งซึ่งก็ไม่เป็นปัญหาและอุปสรรคในการทำงานทางการเมืองเพราะเราทราบอยู่แล้วถึงคะแนนที่จะผันผวน